นะครับแล้วแล้วก็เป็นธรรมเนียมนะครับของนายร้อยตำรวจนะครับเมื่อครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วนะครับสมัยที่เจ้าบ่าวยังเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่หนึ่งอยู่ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านการทดสอบนะครับทั้งร่างกายทั้งจิตใจจากรุ่นพี่จากนายตำรวจนะครับเพื่อให้เชื่อมั่นว่าเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจจนกระทั่งวันที่ผ่านการทดสอบแล้วนะครับพี่ๆทุกคนจะมาทำซุ้มกระบี่ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าเป็นครอบครัวดาวเงินของเราและในวันนี้นะครับ ซุ้มกระบี่นั้นได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ไม่ใช่มารับเจ้าบ่าวคนเดียวครับ เจ้าบ่าวจะประคองพาเจ้าสาวนะครับซึ่งเลือกแล้วว่าเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรนะครับทั้งคุณวุฒิทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่จะเป็นคู่ชีวิตของนายตำรวจในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรานะครับยินดีและเต็มใจนะครับนำกระบี่อันทรงเกียรติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมาให้นะครับมาทำซุ้มกระบี่เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของเราถ้าพร้อมแล้วขอเชิญซุ้มกระบี่ครับ ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญเจ้าบ่าวนะครับค่อยๆประคองพาเจ้าสาวเดินข้ามผ่านซุ้มกระบี่อันทรงเกียรตินี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วนั่นก็คือเราจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับพร้อมๆกันครับ เป็นภาพที่สวยงามน่าประทับใจมากๆนะครับ ประกอบกับเพลงบรรเลงขวัญดาวนะครับเป็นเพลงที่กล่าวถึงผู้หญิงที่เป็นกำลังใจให้กับนายตำรวจ ผู้กล้านะครับ เดี๋ยวพอเดินไปถึงปลายซุ้มกระบี่นะครับอยากจะให้หยุดรอสักนิดนึงจะได้เก็บภาพสวยๆนะครับไปดูกัน แขกผู้มีเกียรติครับขอต้อนรับสมาชิกใหม่สู่ครอบครัวดาวเงินของเราครับ ขอขอบคุณซุ้มกระบี่ครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามน่าประทับใจนะครับ ตอนนี้คู่บ่าวสาวนะครับกำลังประคับประคองกันจุดเทียนมงคลนะครับซึ่งภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Unity Candle นะครับเทียนเล่มหนึ่งจะเป็นตัวแทนของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเล่มอีกอีกอีกเล่มหนึ่งจะเป็นของอีกครอบครัวหนึ่งและตรงกลางคือครอบครัวใหม่นะครับ จากนั้นก็จะบรรจงตัดเค้ก นะครับซึ่งนะครับนอกจากนั้นคนไทยเรายังมา ปรับใช้นะครับให้สื่อถึงความหอมหวานของความรักของคนหนุ่มสาวนะครับแล้วก็